ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน กลับบ้านสู่ซีเรียส ดาวลูกไก่เพอาเดียน และอาร์คทูรัส หรืออาร์คทูเรียน มิติที่ 9 สภาอาร์คทูเรียน ถ่ายทอดโดยแดเนียล สแครนตัน ทักทาย เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราใกล้ชิดกับทุกคนที่เปิดใจรับเรา หลายคนอยากรู้ว่าประวัติของคุณอยู่ในระดับดาวของเราเป็นเช่นไร และประวัติของคุณอยู่กับเราเป็นอย่างไร และเราอยากให้คุณมั่นใจว่า คุณมีปัจจุบันอยู่กับเรา มีอนาคตอยู่กับเรา มีอดีตอยู่กับเรา และเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องจริงตามระบบดาวของเรา คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เมื่อคุณเยี่ยมชมระบบของเราบนเรือยานเป็นครั้งแรกในชีวิต มันจะเป็นเช่นนี้กับหลายคน เมื่อคุณไปที่ระบบดาวลูกไก่เพอาเดียน ระบบซีเรียส ระบบแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดา และอื่นๆ เพราะคุณมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและย้อนกลับไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์มาก ที่นั่น บนดาวเคราะห์โลก คุณกำลังเริ่มปะติดปะต่อประวัติศาสตร์กาแล็กซี่ของคุณเอง และประสบการณ์ทั้งหมดของคุณทั่วทั้งกาแล็กซี่ด้วย การเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิต และกลุ่มคนเช่นพวกเราในตอนนี้ นี่เป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่เรากำลังทำ เมื่อเราผ่านช่องทางการเชื่อมต่อ เราขอเชิญชวนให้คุณรู้สึกถึงเสียงสะท้อนที่มีอยู่ในตัวคุณ กับคนเช่นเราจากส่วนอื่นๆของกาแล็กซี่ และเมื่อคุณส่งเสียงสะท้อน คุณก็รับรู้ว่ามีส่วนของคุณอยู่ในเรา ส่วนหนึ่งของเราอยู่ในคุณ และคุณจะสังเกตเห็นว่าระบบดาวที่เราจากมานั้นให้ความรู้สึกเหมือนบ้านของคุณมีเรื่องมากมายที่คุณต้องจดจำเกี่ยวกับตัวเอง เราต้องการให้คุณทราบเรื่องนี้และกลุ่มอื่นๆ ทั้งหมดที่เข้ามาผ่านทางการชาแนล เชื่อมต่อจากทั่วโลกก็เช่นกัน เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ของคุณ คือการตื่นรู้ถึงความจริงว่าคุณเป็นใคร ในฐานะสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสากล และในฐานะแหล่งพลังงาน เราช่วยชี้แจงแง่มุมหนึ่งว่าคุณเป็นใคร เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกสิ่งนั้นและติดตามหัวข้อนั้น คุณสามารถกลับบ้านได้แล้วตอนนี้โดยเข้าถึงพื้นที่หัวใจของคุณ และรู้สึกถึงการมีอยู่ของอาร์คทูรัส หรือชาวอาร์คทูเรียน การปรากฏของกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน และการปรากฏของชาวซีเรียสทั้งหมดนี้อยู่ในตัวคุณ มีการเปิดใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน และจะมีกลุ่มต่างๆเข้ามาผ่านมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลาเนื่องจากมีปริศนามากมายที่เป็นคุณ และเรากำลังช่วยให้คุณรับรู้สิ่งนั้น แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว ดังนั้นเราจึงขอเชิญคุณมาสำรวจสิ่งที่ผู้อื่นนำเสนอ เราไม่สนใจผู้ชมที่เป็นเชลย เรารู้ว่าเมื่อคุณได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตอื่นจากระบบดาวอื่น ผ่านช่องทางอื่น คุณจะได้สัมผัสกับตัวตนทั้งหมดของคุณมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการสำหรับคุณ เราต้องการให้คุณรู้สึกถึงความสมบูรณ์ของคุณตอนนี้ แทนที่จะนั่งเฉยๆ รอเรือยานลงจอด และวันนั้นจะมาถึง แต่คุณอยู่ที่นั่นแล้ว และคุณตั้งใจที่จะอยู่กับปัจจุบัน และในช่วงเวลานี้ คุณสามารถเข้าถึงกาแล็กซี่ตัวตนของคุณได้มากขึ้น เมื่อคุณให้ตัวเองเข้าถึงมัน และเราแค่ดีใจที่เป็นเช่นนั้น เราสามารถช่วยในกระบวนการการวิวัฒนาการนี้ได้ เราคือสภาอาร์คทูเรียน เราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยบูสเดย์อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ